สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับหรือ ROX นี่นะครับก็เป็นเกมใหม่จาก อ่าค่าย Ragnarok นะครับก็อ่าออกเวอร์ชันใหม่มานะครับสำหรับใน mobile นะครับก็โอเคเดี๋ยวตัวเกมจะเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มคลิปนี้วันนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะโอ้โหตอนนี้เห็นเขาเล่นกันครับก็อยากเล่นบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับในตัวเกมอ่า Ragnarok X นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะฮะผมเล่นเซิร์ฟเวอร์โอดีนแล้วกัน อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สมัยก่อนครับสมัยเด็กๆครับที่เล่นอ่าตั้งแต่ Ragnarok ออนไลน์นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเลือกอ่าเซิร์ฟเวอร์โอดีนนะ แล้วมันจะมีให้เลือกโอ้โหแน่นหมดเลยอะ สีแดงหมดเลยครับ โอ้แต่เซิร์ฟเวอร์อื่น มันไม่แน่นนะแต่ว่า อ่ะโอเคผมเอาโอดีนดีกว่าครับ ชอบแบบคลาสสิกนิดนึง แล้วก็เลือกอะไรอะ่ะมันมีให้เลือก Central Plants กังเนีย วาฮาร่า Royal Instrument Wing of Blessing Opera Plankton นะครับ ผมเลือก Central Plant ดีกว่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรนะ คือผมเองผมไม่ได้เล่นตัวนั่นนะครับ ไอตัวก่อนเริ่มเล่นนะครับ ที่เขามีทดลองเล่นเมื่อเดือนก่อนนะฮะ อันนี้ก็โหลดมาก็ลองเล่นเลยนะฮะเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าเห็นก็บอกว่ามันสนุกครับตัวละครมันน่ารักแล้วก็ภาพมันสวยกว่า Ragnarok M นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันนะฮะ ก็จะมีตัวละครชายกับหญิงนะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นตัวละคร อ่าผู้หญิงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทรงผมกันนิดนึงนะครับ เออน่ารักดีนะ เห็นเขาบอกมันสนุกนะฮะ ตัวเกมมันคือเขาบอกว่าอะไรอ่ะเห็นเขาพูดกันว่าคือแบบ อ่ารายละเอียดครับ ในเกมมันยังไม่ detail ไม่ลึกเท่าอ่า อาร์ โอ เอ็ม นะครับแต่ว่ากราฟิกอะไรพวกนี้ การต่อสู้หรือ อะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนไปจาก อาร์ โอ เอ็ม ที่เป็น ROX นะครับคือมันสวยงามครับภาพเพิ่มอะไรน่ารักดีครับ ตัวละครน่ารักอะไรเงี้ยครับ มันก็คือการเริ่มใหม่กันหมดนะครับเดี๋ยวตั้งชื่อตัวละครนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันโอ้โหมีใส่ลูกตานะครับสี เลือกลูกตาด้วยนะแล้วก็ใส่สีตาด้วยครับ โอ้โหมีตาแบบโกรธเนี่ยฮะ แบ๊วๆหน่อยแล้วกันนะฮะ แหม ก็เราสร้างตัวละครมาก็เป็นโนวิดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วันแรกครับเขาทำอะไรกันบ้างนะ แล้วระบบเกมมันเป็นยังไงนะฮะ ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ต่างจากเดิมมาก โอเคครับ มันอยู่ที่พอนทาร่าแล้วครับตอน นี้
I'm talking to you.
ตอนนี้เราก็เป็นเลเวลหนึ่งเนาะ หลักๆครับ
Be a reporting novice too, right?
Ragnarok ครับมาแรกๆคือเน้นทำ quest ครับ ยังไม่ต้องไปตีมอนนะทำ quest อย่างเดียวเลย ก็กดรับ quest ทำ quest เดินอยู่ในเมืองไงแหละ เดี๋ยวเลเวลมันจะขึ้นเองนะฮะ ทั้ง base อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมือง ถ้ากดรับ quest เดี๋ยวมันก็จะเดินไปนะฮะ โอเค เรามาดูข้อมูล stat ตัวละครกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่ครับ โอ้ กราฟิกเปลี่ยนครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นอุปกรณ์ครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็น stat พื้นฐาน โอ้ มีให้เลือกด้วยฮะ โอ้ มีหัวข้อให้เลือกหลายอย่างเลยครับ นี่ครับ up skill ก็มีนะ เราก็เลือก up เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีคำว่าเซตแนะนำเหมือนเดิมครับ ทางด้านซ้ายเป็น skill รวมนะ ด้านขวาเป็น skill ที่เราไว้ อ่า คลิกเพิ่มตอนเรา level up นะฮะ โอเค เรารับ quest ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกัน อะไรชื่อคิวคีนะครับ คิวคีโอ้โอเค ประมาณนี้ครับ เราคุยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาลงทะเบียนครับ
First proceed with their novice
อันดับแรกครับ ก็ลงทะเบียนครับ โนวิดก่อนแล้วครับผม อืม มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออ อ๋อ จิ้มเข้าไปนะฮะ คลิกเข้าไป อ๋อ โอเคครับ ลงทะเบียนครับ คล้ายๆเหมือนทำบัตรนะครับ บัตรลงทะเบียนนะ โอเค register นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย เป็นโนวิดก่อนนะครับ เพศหญิง โอเค หลังจากนั้นครับ เราก็กด quest ต่อไปเลยครับ quest หลักนะฮะ quest หลัก
Place your hand on this next to me to collect your very own student.
ไปครับ คุยอ๋อ โอเคครับ เขาจะแจกคู่มือผจญภัยครับ โอเค เราจับ อ๋อ มีให้กดตรงนี้ครับ เป็นสัมผัสนะฮะ เป็นไอคอน iconic นะครับ ไป อ๋อ มี movie เอ้ย มี cutscene ด้วยนะครับ โอ้ cutscene เยอะกว่า อาร์ เอ็ม นะฮะ อาร์ เอ็ม นี่จะมี cutscene ตอนทำทำ quest manual นะฮะ อันนี้จะมี cutscene ตลอดเลยอ่ะ คือภาพสวยมากครับ โอเคครับ เราได้สมุดคู่มือนะผจญภัยมา เขาบอกว่า อ๋อ ยังไม่ได้ดิ เขาบอกว่า เลเวลสองนะครับ ทางด้านบนนะ เขาจะปลดล็อกสมุดคู่มือนะฮะ น่าจะเหมือนกับสมุดคู่มือนักผจญภัยของ อาร์ เอ็ม นะฮะ อ่า โอเคครับ level up แล้วนี่ไงได้พอดีเลย นี่ครับ เขาบอกให้เรากด นี่ครับเขาจะสอนสมุดคู่มือครับ เรากดเข้าไปเลย ข้างในผมก็คิดว่าน่าจะมีพวก อ่า ไหนว่าเชียว คล้ายๆเลเวลสมุดคู่มือนักผจญภัยครับ นี่ครับ เลเวลหนึ่งนะฮะ ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะ เป็นหัวข้อ monster หัวข้อโดยรวมนะ แล้วมีเรื่องการ์ดนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเรา เขาบอกให้ไปถ่ายภาพนะครับ โอเค เขาจะสอน อ่า ระบบถ่ายภาพนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดคลิปไปบาง บางท่อนบางตอนแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างเยอะครับ แต่เห็นเขาบอกกันนะครับว่าอ่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพ คลาสแรกได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะฮะ นี่ถ่ายรูปครับโอ้ตัวการ์ตูนมันน่ารักกว่า อาร์ เอ็ม นะฮะ ดีทง detail ตัวละครนะมันน่ารักดีฮะ โอ้มันขี่แล้วนะวิ่งผ่าน โอเคครับ เดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปนิดนึงครับ เราก็กดตุ่มถ่ายรูปเลยครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ ระบบก็ทำการสอนถ่ายรูปนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปอีกเรื่องนะครับ อ่า มุมกล้องครับ มุมกล้องของ อาร์ เอ็ม ก็จะมีทั้ง สองจุดห้า หรือ สาม ดี เลยครับ หมุนได้รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศานะ เราสามารถดูมุมได้หมดนี่ครับเดี๋ยวเรากดไปที่คู่มือนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ไปรับของครับ ตรงคำว่าผจญภัยนะ นี่ครับ กด ไอ้ตรงที่มันมีอะไรใหม่ๆ มาจะเป็นกลมๆแดงๆนะฮะ นี่ครับ เราก็มากดเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ สมุดคู่มือผจญภัยครับ คล้ายๆ อาร์ เอ็ม เลย โอเคครับ หลังจากนั้นครับ เขาก็จะให้เราไปหาเพื่อนครับ ก็คือเหมือนไป add เพื่อนนะ ไปเพิ่มเพื่อน มันก็จะเป็นอีก quest หนึ่งนะครับ มันก็จะผ่าน quest เนาะ อันนี้เป็น quest เพิ่มเพื่อนนะครับ นี่ครับ เราก็กดเพิ่มเพื่อนไป ระบบก็จะทำการสอนการเพิ่มเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เลเวลสี่แล้วนะครับ
How's it going? Has this good little baby done?
อ่ะ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ คุณเพิ่มเพื่อนสำเร็จนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปครับ โอเคผม เดี๋ยว อ่า ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไป
Over there.
อ่า ทำ quest กันต่อแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อ่า ผ่านกิจกรรมครับ ผ่าน quest เพิ่มเพื่อนแล้วครับ เดี๋ยวเรา อ่ะ ออกไปนอก map กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ อ่า พอนเทล่าน่าจะเป็น West Gate เอา South Gate ครับขออภัย โอเค เอามี cutscene นะฮะ อ๋อ โอเคครับ ระบบเกมน่าจะสอนเราให้เราต่อสู้แน่ๆเลย โอ้โห สุดยอด โอ้ มีเพื่อนหนีมาครับ นี่ไม่ใช่ตัวละครเรานะครับ ตัวละครเรา นี่โอ้เอาคิงโบลิ่งครับ โอ้ เหมือนมาลุมครับ คล้ายๆแบบว่าให้เราไปช่วยป่ะวะ นั่นไง ตัวละครเราอยู่นี่ครับ โอ้ ฮะ โอ้ อันตรายครับ โอเคครับ เขาบอกให้เราเข้าไปหานะ ตรงเข้าไปเลย นี่ครับ quest ต่อไปครับ ปลดล็อกสัตว์ขี่เลเวลแปดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บเลเวลก่อน โอเค ก็บอกให้เราฟันนะครับ สอนเราใช้ไอคอนต่อสู้นะครับ โอ้โหลิงครับ นี่ครับ face polling นะ โอเค ก็ step แทงเหมือนโนวิดครับ อืม โอเค ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยครับ เลเวลห้านะครับ ผ่าน quest เรียบร้อยครับ
Down, hit them harder.
นี่ครับ สอน skill ด้วยครับ ใช้สไตล์นะฮะ อ๋อ skill เขาก็อยู่ทางด้านข้างนะครับ อืม อันนี้ skill combat นะครับ ไอ้ตรงรูปดาบเป็น skill แทง auto ธรรมดานะครับ ส่วนวงกลมเล็กๆที่เป็นหัวกะโหลกก็จะเป็น skill combat ที่เป็นท่าต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นท่า basic นะครับ strike โอเคมาแล้วครับโหหัวหน้าใหญ่ โอ้โห โอเค เอาเราต้องสู้กับมันนะครับ เฮ้ยเวรกรรม
Novice, you have to evade the King Poring's attack.
โหนี่อุ้ยมันตีเรา อุ้ยร้อยกว่า
Is way stronger than a normal Poring.
อุ้ย โอ้โหโดนครับ เขาบอกออกจากสีแดง เร็วเร็วเร็วออกสีแดง หืมทำไรอ่ะอ๋อ
You gave it your best effort.
วิธีหลบหนีนะ ครับ
Let me teach you how to retreat.
โอเคครับมี skill เพิ่มมานะครับ skill นี้คืออะไร Play Dead อ๋อ แกล้งตายครับ
Stop!
โอ้ เหมือน ROX เลยฮะ เอ้ย เหมือน อาร์ โอ เอ็ม เลยครับ
Monster? Why would you bully my students?
หยุดนะหยุดนะ อ๋อ เดิมทีแกไม่ใช่ monster ชั่วร้ายนี่ เป็นเรื่องแก ไอ้เจ้าหัวขโมย อ๋อ มีคนเอา อ่า หมวกแองเจลิงออกมานะครับ เป็นหัววงแหวนนั่นว่าเชียว อ๋อ เขาเลยมาตามคืนครับ โอเคครับ
Too far.
อืม มีงอนกันนิดนึงนะ
You want the halo? Take
อ๋อ เมื่อกี้มีสอน skill Play Dead นะครับ ออกไปแล้วครับ โอ้ย กาไปกินครับ
Get away with this!
โอ้ ภาพ ภาพสวยมากนะ ภาพมันน่ารักเหมือนการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลุกขึ้นมาแล้วครับ นอนตายนานแล้วครับ โอเค เราได้ skill มา Strike กับ Play Dead นะครับ โอเค เราไปคุย เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันนะฮะ
You've got to use first aid to save yourself in dangerous situations.
อื ม โอเคครับ เดี๋ยวเขาจะสอน skill แล้วครับ First Aid แน่ๆเลย น่าจะเป็น skill เพิ่มเลือดครับ โอเคครับ อันเนี้ยเป็น skill พื้นฐานในสมุด ไอ้เขาเรียกว่า skill นักผจญภัยครับ เหมือน R R M เลยครับ เป็น skill basic นะ โอเคครับ หลังจากเราเรียนรู้ skill เรียบร้อยแล้วก็มากดรับของนะครับ รับ อี เอ็กซ์ พี นะ เหมือนเดิมครับ สมุดคู่ผจญภัยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเรามา อ่าทำ quest ปลดล็อกสัตว์ขี่กันบ้างนะครับ อันนี้ได้เป็นปลดล็อกสัตว์ขี่นะ นี่ครับ เรามาเจอสัตว์ขี่ครับ อะไรเนี่ย เทพเจ้าโพลิงเหรอ มาเป็นฟอสซิลเลยครับ เป็นวิหารนะ โอเค มารับ blessing ครับ มารับพรนะครับ อันนี้น่าจะเป็น quest อ่า ปลดล็อกสัตว์ขี่นะ เมื่อกี้ผมกดตรง quest หลัก มันให้มานะ แล้ว อ่า ประกอบกับเลเวลผมจะสิบแล้วไง เอ้ย จะแปดแล้วขออภัย มันก็จะปลดล็อกสัตว์ขี่นะฮะ เขาน่าจะแจกสัตว์ขี่ฟรีเรานะ มาแล้วครับ โอ้ น่ารักมาก นี่ไงจริงๆด้วยผมจะเลเวลแปดแล้ว นี่ครับ ปลดล็อกสัตว์ขี่นะ โอเค เดี๋ยวเรา อ่า เข้าไปคุยกันหน่อยนิดนึงครับ นี่ครับ ปลดล็อกสัตว์ขี่ครับ Angeling นะฮะ ส่งมอบ Angeling Halo นะครับ อ๋อ ไอตัวเมื่อกี้ไง ที่เราเก็บ quest มานะครับ โอเค มอบของครับ เป็นการมอบ quest นะฮะ ได้แน่ๆเลยอะโอเคครับ quest หลักครับเป็น Angling นะครับ เป็นสัตว์ขี่ครับ ก็กดคุยไปเรื่อยนะไม่มีอะไรครับ ช่วงแรกครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องไปตีมอนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุยอย่างเดียวครับ แค่คุยรับ quest ส่ง quest ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี base อี เอ็กซ์ พี Job แล้วก็ได้เงินค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอีเลเวลมันจะขึ้นไปเองนะ นี่ครับสัตว์ขี่ครับ กดขี่ได้เลยฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้สัตว์ขี่มาหนึ่งอัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ได้สัตว์ขี่มาหนึ่งตัวนะฮะ โอเคเรากดรับ อี เอ็กซ์ พี กันก่อนนะฮะ เออ สัตว์ขี่ได้ง่ายๆเลยครับ อ่ะไปสัตว์ขี่ฟรีครับ นี่ครับได้สัตว์ขี่ครับ อืมมีสัตว์ขี่เยอะดีประเด็นอ่ะ มีสัตว์ขี่ฟรีโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาทำ quest ย่อยกันบ้างแล้วกันนะฮะ โอเคเราอ่าไปทำ quest กันต่อครับเลเวลเก้าปลดล็อกตู้เสื้อผ้านะ โอเคนั้นเราก็เก็บเวลให้ได้เลเวลเก้าก่อน มันคืออะไรวะตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ โอเคครับ อ่านี่ไงเด้งดึงๆมาแล้วครับ เป็นโพลิ่งนะฮะ ไป เออ มันก็เดินเร็วขึ้นไง โอเคประมาณนี้ครับอ๋อนี่ครับ มุมมองอย่างที่ผมบอกนะ มุมมองของกล้องครับมันไปได้เยอะนะฮะ ไปได้กว้างครับ เป็น ทรี ดี นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสัตว์ขี่นะ โอเคขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราไป อ่า ฟันมอนนะครับ เขาบอกให้ฟันมอนนะ ฟันมอนเก็บของแล้วก็ไปมอบ quest นะครับ ลำดับต่อไปน่าจะเป็น อ่า การ craft ของนะ เหมือนเขาให้เราหาของหลายๆชิ้นเลยครับตรงนี้ น่าจะเป็นการ craft อุปกรณ์สวมใส่นะ นี่ครับ เรามาคุย เอ็น พี ซี คนนี้เลยครับ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ นี่นี่คนนี้ครับ นี่ไง
Hi, I'm the Smile Assistant.
headgear นะฮะ
How can I help you?
นี่ไง craft ของจริงด้วยครับ เป็นของให้เราตีมาได้นะ craft แบบไม่เสียเงินนะครับ น่าจะเป็นของฟรี เป็นหมวกนะฮะ เป็น student cap นะครับ หมวกนักเรียนนะฮะ โอเค
It's all finished.
อ่า หมวกใบแรกของเรานะครับ ได้เรียบร้อยครับ student cap นะครับ โอเค เราก็ใส่เรียบร้อยครับ หมวกฟรีนะฮะ เมื่อกี้ก็สัตว์ขี่ฟรี นี่ก็หมวกฟรีนะฮะ แล้วก็มารับของ อี เอ็กซ์ พี ต่อครับนี่ครับ อุปกรณ์ครับ เราได้มานะ หนึ่งชิ้นนะฮะ เป็นการปลด quest อันแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปครับ เราเลเวลเก้าแล้ว เดี๋ยวเราทำการปลดล็อกตู้เสื้อผ้ากันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับตู้เสื้อผ้าคืออะไรนะ นี่มันอยู่ทางด้านขวานะ กดตู้เสื้อผ้านะครับ อ๋อ ตู้เสื้อผ้าก็เป็น อ่า คอลเลกชัน headwear เรานะครับ อ๋อ มันแยกกันกับสมุดนักผจญภัยนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ จะเลเวลสิบแล้ว เขาก็ให้ตัวเกมเราให้เรามาที่เมืองอิสลูดนะครับ ก็เป็นเมืองนักดาบนะครับ ไม่แปลกครับที่เราจะมาเปลี่ยนอาชีพที่นี่นะฮะ เป็น swordsman นะครับผม โอเคครับ เรามาถึงนี่ครับเด็กๆ ไปรายงานตัวที่คูเจรา Academy นะฮะ เพื่อเดินทางไปที่เมืองอิสลูดนะครับผม เราจะทำการเปลี่ยนอาชีพกันที่นี่ครับ เลเวลสิบนะครับผม โอ้โห cutscene โคตรสวยครับ ก็คิดว่าวันนี้ครับผมก็จะตัดคลิปประมาณเปลี่ยนอาชีพแล้วกันเป็น Swordsman เนาะ เดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้หรือคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้เลย ก็เวลาโดยรวมครับที่ผมเล่นมาเลเวลสิบก็จะประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะทำการเปลี่ยน คลาสแรกได้แล้วนะครับ โอ้โหภาพสวยจริงๆฮะอันนี้ต้องยกให้เลยครับสำหรับ ROX นะ นี่ครับเมืองอิสลูดนะครับ เมืองนักดาบนะครับ เมืองแห่งอาชีพของอ่า นักดาบเราเองนะครับ ก็ อาชีพที่ผมเลือกที่จะเล่นก็คือ ผมเลือกนักดาบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากการเล่น Ragnarok ก่อนหน้านี้ครับ ภาคเก่าๆเนาะผมก็เล่นพวกนักดาบมาอยู่แล้วนะฮะ ก็ยังไม่เคยลองเล่นอาชีพอื่นนะฮะ ก็ยังไม่รู้ skill ครับ ค่อนข้างถนัดนักดาบมากกว่านะ โอเคครับ เรามาเปลี่ยนอาชีพกันนะ นี่ครับ สวัสดีนะผจญภัยครับ มาคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อ
As long as you think
ไม้นะ ครับ นี่ครับ เราก็ตอบคำถามเล็กน้อยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
questions won't be difficult to answer.
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ เลเวลสิบครับ ปลดล็อกเปลี่ยนคลาสนะครับผม โอเค
Come before me.
ก็หลักๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คุย
Unto you
มันจะปลดล็อกเรื่อยๆนะฮะ
Datura Academy Adventurers.
โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ มี cutscene นิดนึงครับ น่าจะเป็นพิธีการเปลี่ยนอาชีพนะครับ อ๋อ มีเคครับ มีอาชีพให้ดูนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น อาชีพของสาย Swordsman นะครับผม โอ้ สวยมาก มี preview ให้ดูด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้เป็น Priest นะครับ ก็เปิดแค่สายแรกนะ สายขวายังไม่เปิดนะครับ ต้องรออัปเดต patch ก่อนนะครับ จะได้เหมือน อาร์ โอ เอ็ม นะ ก็ถือว่าเป็นคลาสสิกดีครับ อาชีพหลักๆนะ หกอาชีพหลักคลาสสิกดี อันนี้เป็น Priest นะ คนเล่น Priest เยอะๆมากนะครับ ก็เริ่มต้นจากการเป็นอาโคก่อนนะครับ สายอาโคเนาะ เป็นสายเขาเรียกว่านะ สาย support นะ มีการมี buff อัปเกรด ตัวละคร ค่อนข้างมากนะครับ โอเคครับ สายต่อไปครับเป็น Mage นะครับ เป็นนักเวทนะครับ นี่ครับ อาศัยธาตุในการทำ damage เป็นเท่าตัวนะฮะ ต่อไปครับ สายอ่า Thief นะครับ ก็เป็นสาย assassin นะครับ ก็เน้น unit โจมตีรุนแรงครับ ถึงตายภายในช็อตเดียวนะครับ ต่อไปครับอาชีพต่อไปครับ Archer นะครับ นักธนูนี่เองนะฮะ โอ้อาชีพนี้คนเล่นเยอะ ผมว่าคนเล่นเยอะมากครับ เป็นอาชีพที่คนเลือกเล่นเยอะค่อนข้างเยอะครับ ต่อไปครับเป็นอาชีพพ่อค้านะ merchant นะครับผม ก็อัพเป็น blacksmith ได้นะครับ โอเคครับ ผมเลือกเป็น swordsman แล้วกันครับ สายนักดาบเนาะอย่าเปลี่ยนเป็น knight กัน โอเค โอ้มีก่อนนะ โอ้มี preview skill ด้วยนะฮะ โอ้โห เฮ้ยผมว่าดีนะ การ preview skill ก็เป็นเขาเรียกว่านะ เป็นปัจจัยในการเลือกอาชีพได้นะครับ เพื่อให้เราลอง skill ก่อนนะว่าเราจะเหมาะไหมอะไรประมาณนี้ครับ โอ้โห มี skill ให้เล่นเยอะนะฮะ อ๋อ Combat Skill มีให้ทำสี่ท่านะครับ แล้วก็มีแทง auto อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็น skill โจมตีหมดเลยนะฮะ โอ้นี่สายหอกนะฮะ นี่ครับจอยบีดนะฮะ อันนี้จะเป็น skill สายหอกให้เราดูนะ ถ้าเรากดลูกศรนะครับ ซ้ายขวามันจะเป็น skill อีกสี่ skill ที่ซ่อนอยู่นะฮะ โอเค เรามาเปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากการลอง skill มาสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราทำพิธีการเปลี่ยน อ่า เป็น swordsman นะครับ เป็นคลาสแรกนะ เปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบนะครับ ถ้าพูดภาษาไทยก็เป็นนักดาบแล้วกันนะฮะ เอาละตอนนี้เราจะเริ่มวิธีการเปลี่ยนคลาสแล้วนะ โอเค โอ้ cutscene สวยกว่า อาร์ เอ็ม ครับ อันนี้ต้องให้ครับเรื่อง cutscene นะ เรื่องภาพนะครับ ระบบเกมก็ตอนนี้อาจจะยังโอเคอยู่ครับ ยังไม่มีอะไรวุ่นวายมากมายนะ เดี๋ยวระบบ อ่าเขาเรียกว่านะ ระบบเกมไอคอนนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวย่อยๆผมมาทำคลิปย่อยแยกให้ดูแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ หลักๆก็คือคลิปนี้ก็จะเป็นการ อ่า play ก็คือการเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ การเล่นแบบ เหมือนเปิดเซิร์ฟแรกมันต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็เล่นเป็นแนวทางครับ ในการเล่นต่อๆไปนะ ก็ก็มีคนแนะนำมานะครับว่า เล่นช่วงแรกๆครับ ยังไม่ต้องทำอะไรครับทำ quest อย่างเดียวครับเดี๋ยวเลเวลมันขึ้นเองนะ พอเลเวลมันตันปุ๊บเราค่อยไปปล่อย bot ตีมอนนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราเป็นอ่านักดาบเรียบร้อยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เท่ดีนะ โอเคเรามาดูอ่า status นิดนึงนะฮะ ในโปรไฟล์นิดนึงนะครับ อ๋อ นี่ไงโหโคตรเจ๋งอ่ะ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่ครับ โอเค base สิบนะครับ job หนึ่งแล้วก็ stamina ครับ สี่พัน เดี๋ยวเรื่อง stamina ผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ว่ามันคืออะไรนะ แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับ skill ตอนนี้ผม โอเคครับ เดี๋ยวผมอัด strength ก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับ มันก็จะมีสายให้เลือกนะ เราจะเล่นสาย agi หรือเราจะเล่นสายหอก เล่นสาย balance ก็ได้นะ โอเค ตอนนี้มีประมาณสามสายนะครับ ผมเหมือนเดิมครับ ผมเล่นสาย agi ดีกว่า ฟันเร็วนะ ฟันเร็วฟันแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัพ strength ก่อนเลยอันดับแรก เหมือน อาร์ เอ็ม เลยครับ เน้นตีแรงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว agi อัพตามที่หลังแล้วกันนะฮะ คลาสสิกหน่อย เน้นตีให้มอนตายไวๆนะครับ โอเค นี่ครับ นี่ก็สายของ นี่ครับผมเป็น knight ก็ชุดสวยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปแรกในวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นแล้วกันนะครับ เล่นช้าดีกว่าไม่เล่นนะครับ โอเค ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ในใหม่คลิปหน้าผม see you again นะผมสวัสดีครับ